ทะยานติดเทรนด์ครับหลังจากที่ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารีนั้น ประกาศเปิดตัวสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการบริษัท Cloud9 Entertainment จำกัดนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวบ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการครับสำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี นักแสดงและก็ศิลปินมากความสามารถ ที่นอกจากจะปล่อยซิงเกิลเพลง ล่าสุดนั้นนะฮะขึ้นแท่นเป็นเจ้าของบริษัทด้วยการก่อตั้ง ดูแลงานในวงการบันเทิง ภายใต้ชื่อบริษัท Cloud9 Entertainment จำกัด โดยหนุ่มไบรท์นะครับได้เปิดตัวบริษัทนี้ ซึ่งเป็นต้นสังกัดในปัจจุบันใน Instagram พร้อมระบุข้อความครับว่า ผมรู้สึกภูมิใจที่จะแนะนำต้นสังกัดใหม่ของผม Cloud9 Entertainment สามารถติดตามพวกเราได้ที่แพลตฟอร์ม Bio พร้อมกับรับข่าวสารที่กำลังจะตามมาครับ หากย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วครับไบร์ทนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรก ถึงการหมดสัญญากับ GMMTV หลังจากที่อยู่บ้านหลังนี้มาตลอด 5 ปี และตอนนี้ในวัย 26 ปีนั้น ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ ขอบคุณที่ให้โอกาสตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ผมก็จะพัฒนาตนเองต่อไปครับ ยอมรับว่าตัดสินใจนานแต่ในวัย 26 ปี นอกจากจะเป็นศิลปิน ก็อยากทำค่ายเพลงตัวเองครับ รู้สึกว่ายิ่งเราได้เริ่มทำในช่วงเวลานี้ ยิ่งเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังมีแรง ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระตั้งแต่หลังวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ใช่ครับ ร่วมงานได้กับทุกคน ทุกค่ายเลยครับ ที่จริงก็มีคุยกันตลอด แต่ไม่ใช่แค่ทิศทางของตนเอง แต่เป็นโปรเจกต์ระยะยาวที่เราอยากจะทำไปนานๆ อยากให้เป็นธุรกิจของตัวเราเองด้วยครับ โดยตามข้อมูลนะครับ บริษัท Cloud9 Entertainment นั้น จะให้บริการนักแสดง นักร้องศิลปิน ดารา รวมทั้งกิจกรรมงานบันเทิงต่างๆ เป็นหมวดธุรกิจกิจกรรมด้านบันเทิงนั่นเองครับ ซึ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นั่นเอง ด้วยทุนจดทะเบียนที่ 3 ล้านบาท ซึ่งบริษัทนั้นนะครับตั้งอยู่ที่ 88/112 หมู่บ้านโนวาน่าดีฟายศรีนครินทร์พระราม 9 ซอยกรุงเทพกรีฑา 37 แขวงทับช้าง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร สำหรับไบรท์ วชิรวิชญ์นั้นนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนที่จะทำงานในวงการบันเทิงอย่างจริงจังนั้น เจ้าตัวเคยไลฟ์ขายเสื้อผ้าเพื่อหารายได้อยู่ในช่วงหนึ่ง ซึ่งมีคนดูหลักสิบเท่านั้นครับ แต่มาวันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จ ก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าของบริษัทของตนเองที่แฟนๆ และก็คนรอบข้างนั้นต่างภาคภูมิใจ ซึ่งหลังจากที่เปิดตัวบริษัทไปนั้นนะครับ ช่องทางต่างๆ ของทางบริษัทนั้นก็มีผู้เข้ามาติดตามแล้วจำนวนมากครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ